กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มาครับคลิปนี้ครับจะมาเปิดแพ็ค POTW ครับนี่นะครับพูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับเป็นแพ็ค POTW ทีมชาตินะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ แพ็คทีมชาติวนกลับมาอีกแล้วนะครับนี่ มาดูกันครับ National ครับทีมชาตินะ POTW อาทิตย์นี้นะครับมาครับนำทีมมาโดยครับวาวาเด้ครับ ปีกอ่าไม่ใช่ปีกดิกองกลางจากอุรุกวัยนะครับร่างนี้เป็น box to box นะครับโอ้โหเล่น ซี เอ็ม เอฟ ได้แต่แบบ น่าจะเล่นได้หมดเลยนะสีเขียวอ่อนๆอ่ะแล้วนูนทะลุถ้าไปเล่นได้อีกก็คือปีกขวานะครับ <laughs> จริงๆน่าจะเล่นได้หมดเลยนะตรงกลางนะครับร่างนี้ก็โอ้โหดูค่าพลังครับ ค่าพลังเขาดีหลายร่างอยู่แล้วนะครับวาวาเด้นะ เป็นกลาง box to box นะครับ Kicking Power เก้าสิบเอ็ด นะครับ Stamina แปดสิบหก นะครับ ดู skill เต็มๆครับสิบ skill เต็ม max นะฮะ ตัวต่อมาครับนี่เลยครับพระเอกของเราในแพ็คนะครับเนมาจูเนียร์นะครับ ถือว่าเป็นร่างพิเศษเลยนะครับร่างนี้นะครับพิเศษตรงไหนใช่ไหมครับนี่ครับ เนมา Hole Player ครับทุกคนโอ้โห ร่างแรกของเขาเลยนะครับสำหรับเนมาจูเนียร์นะครับเป็น Hole Player ว่ะ แล้วจะไม่อยากได้ได้ยังไงครับแน่นอนอยู่แล้วครับเนมานะครับ แปดสิบ up หมดนะค่าพลังนะแต่ speed ก็ค่อนข้างจะลดถอยลงไปแล้วนะ <laughs> อายุ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับแน่นอน skill หลักครับ double touch นะครับ flip flap นะครับโซ ซาโบโลนะนะครับ สาย double touch ถูกใจสิ่งนี้นะครับตัวต่อมาครับชูอาเมนี่นะครับกลางรับจากฝรั่งเศสนะครับไอ้หนูนี่มาอีกแล้วนะครับเป็น box to box นะครับผมมีแล้วนะร่างหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้นะโหดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับจูอาเมนี่นะเอาไว้ลงแบบเป็นตัว super sub ครึ่งหลังได้นะครับ ตัวต่อมาครับกัปตันจากยูเครนครับซินเซนโก้นะครับ ดี เอ็ม เอฟ นะครับร่างนี้นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ร่างแบ็คแบ็คซ้ายนะ นะครับเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับเป็น box to box นะครับแต่ว่าดูดิเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ ทาง แบ็คซ้ายปีกต่ำนะครับเล่นได้นะ ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ เล่นได้นะครับร่างนี้นะ กัปตันสายพลังงานนะครับซินเชนโก้นะครับ ตัวเล็กแต่หัวใจโคตรใหญ่นะครับ จากทีมชาติยูเครนนะ stamina เหลือๆนะครับสิบ skill เต็ม max ครับ Fighting Spirit ก็มานะ ตัวต่อมาครับคายวอลเกอร์นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าร่างที่เท่าไหร่ของเขาวะ ทีมชาติจะร่างแรกไหม แต่ว่าร่างแมนซีมีมาแล้วนะครับ อายุ สามสิบสาม แล้วนะครับเป็น attacking fullback นะครับเป็นเซนเตอร์ได้ด้วยนะร่างนี้นะครับ ปีกต่ำก็เล่นได้นะครับไหนขอดูหน่อยนะคายวอลเกอร์นะครับโหสามสิบสามแล้วเหรอ ผมนึกว่าแบบยังยังแบบสามสิบ เพิ่งจะสามสิบ <laughs> อะไรอย่างงี้นะโหแต่ speed จัดจ้านนะครับ speed เก้าสิบแปด speed ต้นแปดสิบสามนะครับ stamina เก้าสิบสี่นะโอ้ใช้ได้เลยนะเล่นได้เลยนะครับ Soft Turn นะสิบ skill เต็ม max นะครับ สำหรับสายเกมรับ skill ส่งก็มีนะ เออนะครับ สายเปิดโหม่งน่าจะ โอเคนะครับร่างนี้นะ Fighting Spirit นะครับ ตัวต่อมาครับเซนเตอร์แบ็กจากอาร์เจนตินาครับโรเมโรครับอายุยี่สิบห้าครับ เป็น The Destroyer นะร่างนี้นะครับ ผมก็มีแล้วนะ Destroyer ก็ถามว่าโอเคไหมที่เคยเล่นมาก็โอเคนะครับ ก็เล่นได้นะ แต่ว่าไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับโดดเด่นอะ ใครเคยมีลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์ขาวอะของมาดริดนะ ผมว่าลูดิเกอร์ค่อนข้างดีกว่านะ สำหรับโรเมโรนะครับ ค่าพลังเขาก็ ดูจากไส้ในแล้วมันก็โอเคแหละนะครับ แต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่นะ มาครับตัวต่อไปครับฮอยเบิร์กนะครับ ดี เอ็ม เอฟ นะครับกลางรับจากเดนมาร์กนะครับฮอยเบิร์กนะเป็น Anchor Man นะครับ ค่าพลังเขาก็ไปทางสายส่งบอลอยู่แล้วนะสำหรับฮอยเบิร์กนะครับ Tackling นะความแข็งแกร่งก็มีอยู่แล้วนะครับสำหรับกลางรับนะครับ stamina แปดสิบเก้า ยิงหนักกันเนี่ยเก้าสิบเลยนะครับ Kicking Power นะครับ skill ส่งเพียบนะ blocker ก็มานะครับโอ้ Fighting Spirit เยอะนะครับ ตัวต่อมาครับเคซุสนาบาสนะโอ้โหสามสิบเจ็ดแล้วเหรอนาบาสอะ โอ้โหจะสี่สิบแล้วนะครับ ก็ซาลิก้าไหมเคซุสนาวาสนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น Attacking Goalkeeper นะครับ โอ้สามจะสี่สิบแล้วนะครับเพิ่ง <laughs> เพิ่งสังเกตอายุเขาเหมือนกันนะดูมานานแล้วนะครับสำหรับนาวาสนะ โอ้ skill สาม skill นะครับ skill ส่งหมดเลยนะครับแล้วก็มีลูก skill เซฟจุดโทษด้วยนะ ตัวต่อมาครับวอลเวกฮอสนะครับกองหน้าจากฮอลแลนด์นะครับสามสิบเอ็ดปีเป็น Fox in the Box นะเฮ้ยเขาเปลี่ยนสไตล์ว่ะตัวนี้ ร่างนี้เปลี่ยนสไตล์นะปกติเป็นอะไรวะ อ่า Target Man ไหม นะครับที่แบบนักเตะตัวสูงๆแล้วแบบ ส่วนมากจะเป็น Target Man หมดนะครับ แต่ร่างนี้เป็น Fox in the Box นะครับ โอ้ Finishing นะครับแปดสิบเจ็ดนะ Heading แปดสิบแปดนะครับทุกคน สายเปิดโหม่ง น่าจะ น่าจะถูกใจนะครับสำหรับตัวนี้แต่ speed ครับ หกสิบเก้าไม่ถึงเจ็ดสิบเลยนะครับทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed นะครับ Kicking Power นะครับความแข็งแกร่งเก้าสิบสอง Stamina เจ็ดสิบแปดนะครับนี่ครับแน่นอนครับ skill Heading ก็มาครับ Area Superiority ก็มานะครับสำหรับ skill แย่งโหม่งนะ Super Sub Fighting Spirit นะครับ ตัวต่อมาครับเพโทวิกนะครับจากโครเอเชียนะเป็นกองหน้านะครับเพโทวิกนะครับ Fox in the Box นะครับร่างนี้นะเปโควิก ก็ค่าพลังเกมรุกอยู่แล้วนะครับกองหน้านะสิบ skill เหมือนเดิมนะครับ มี skill โหม่งด้วยนะเมื่อกี้แย่งโหม่งนะครับและตัวสุดท้ายของแพ็คนะครับ โดดอนนะครับเซนเตอร์แบ็กจากเวลนะทีมชาติเวลนะครับอายุเท่าไหร่ยี่สิบหกเองเหรออืม เป็นบิวอัพนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เล่นได้นิดหน่อยนะครับแต่คงไม่ถนัดนะฮะ <laughs> เขียวอ่อนๆนะ <laughs> Heading นะครับ ก็พลังกองหลังไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้นะเป็นสี่ดาวด้วยนะครับสี่ดาวมีกี่ตัววะเนี่ย โอ้โหสี่ดาวมีตัวเดียวในแพ็คอะ ถ้าได้นี่คือเฮงจัดๆแล้วนะครับผมนะ ตัวเดียวที่อยากได้ครับแน่นอนเป็นใครไม่ได้นะตัวเดียวเลยนะครับนี่ เนมาครับ ขอตัวเดียวเลยนะถ้ามาแบบของฟรีตัวแรกก็คือจบเลยไม่เปิดแล้วนะครับ เนมาวาวาเด้นะ ที่ยังไม่ ที่ซ้ำมีชูอาเมนี่นะครับ โรเมโลนะแล้วก็แถบล่างไม่อยากได้ใครเลยนะครับ จบ ง่ายๆตรงนี้นะมา เปิดของฟรีตัวแรกนะครับถ้าเนมาออกคือจบเลยนะครับ จบเจ้าไม่เล้าหรือเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอกดก่อนนะสูตรเราเหมือนเดิมนะครับ ไม่อยากได้ตัวไหนก็กดตัวนั้นนะ ถือว่าออกมาแล้วนะครับ คิดไปเองล้วนๆครับเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะ มา เปิดฟรีครั้งแรกครับเนมาจะมาเลยหรือเปล่าฮะ ไปครับ อืม ทีมชาติจะไม่มีอ่าอ่าสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ลีกนะจะไม่มีนะครับ จะเป็นเนี่ยเปล่าๆแบบนี้เลยนะแล้วก็จะห้าดาวโอเคห้าดาวครับ สีเหลืองสีเหลือง อือหือซินเชนโก้เหลืองเหมือนกันว่ะ อือหือ แล้วแล้ว ใกล้กันด้วยนะใช่ไหมขั้นแค่ทูทูอาร์เมนี่ขั้นนะครับโอ้โหสีเหลืองเหมือนกันว่ะ ลืมเลยนะว่ามียูเครนนะเสื้อสีเหลืองเหมือนกันนะครับ แม่เกือบไปนะ เห็นสีเหลืองๆนึกว่ามาแล้วนะครับดูดิบราซิลก็สีเหลืองนะซินเชนโก้ยูเครนก็สีเหลืองนะครับ เฮ้ยนึกว่ามาแล้วนะจะจบไปเลยนะครับมา หนึ่งร้อยทอง จะได้ไหมเนี่ย ถ้าได้สี่ดาวนี่โคตรจะแบบ อยากได้เนมานะ hole player ด้วยอ่ะผมชอบ hole player อยู่แล้วนะครับ กาก้าผมนี่เล่นลงทุกแมตช์อ่ะ <laughs> hole player ร่างทีมชาติเขานะมาครับหนึ่งร้อยทองแรกครับ ลุย ดูแล้วก็เอาสี่ดาวไว้ก่อนนะ เปิดให้ได้สี่ดาวอ่ะ ไม่ใช่สี่ดาวดิอย่าได้สี่ดาวเออเออห้าดาว <laughs> ผมจะเอาสี่ดาวไปทำไมวะพูดผิดนะครับสี แดงว่ะเดนมาร์กเหรอฮอยแบกเหรอ ใช่ไหมโอ้โห ใช่จริงๆด้วยนะครับฮอยแบก บี เอ็ม เอ็ม เอฟ นะเดี๋ยวต้องลองไปเล่นนะสู้คาเซเมโร่ได้ไหมนะฮะผมติดคาเซเมโร่จัดเลยนะ <laughs> แองเกอร์แมนนี่ ที่ดูนะครับมีคาเซเมโร่นะแล้วก็โรดี้นะครับของแมนซิตี้นะแน่นๆนะครับเดี๋ยวต้องไปลองเล่นฮอยแบกนะ มา ฮอยแบกไปแล้วแถบบนยังไม่ออกเลยนะทุกคน เอเมโลไม่เอาครับ แถบล่างไม่ต้องมาแล้วนะพอแล้วนะครับขอแถบบนแล้วกันนะ โอ้แถบบนก็จะทำสองตัวอีก พูดเหมือนเลือกได้นะครับทำเหมือนเลือกได้นะแต่ไม่ได้นะครับทุกคน มันสุ่มอยู่แล้วนะครับไปครับร้อยทองที่สองของเราครับ อืม เนมามาหน่อยเพื่อน เนมามาหน่อยเพื่อน ห้าดาว อย่าไปสี่ดาวนะเอาห้าดาวอะ ห้าดาวแน่นๆอย่างนั้นแหละ เนมา โอ้โห จบเลยคายวอลเกอร์ โอ้โห คายวอลเกอร์นะครับ เสื้อแดงเสื้อขาวมาว่ะเมื่อกี้แต่ในรูปแม่งเสื้อแดงนะ แถบบนมาแล้วแถบบนมาแล้วนะ <laughs> วาวาเด้โอ้โห ทางสุดท้ายแล้วนะทุกคนร้อยทองสุดท้ายนะครับกดแม่งทุกตัวเลยดีกว่าไหม อืม อืม ผมว่า นี่แหละ ตัวสุดท้ายนี่แหละ เนมาแน่นอน จะแหกโค้งอีกนะไปครับหนึ่งร้อยทองสุดท้าย อืม เนมาจะมาไหมฮะเนมาเน ต้องมา เนมาไหม เนมาไหมครับห้าดาว ห้าดาว เรียบร้อยครับคิดไว้แล้ว อุตส่าห์ไม่พูดนะคิดอยู่ในใจนะแม่งสี่ดาวแน่เลยตัวสุดท้ายนะครับไอ้ห่ามาจริงๆนะ โรดอนครับ เซนเตอร์แบ็กจากเวลครับ แม่งมาอีกอ่ะอุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ อุตส่าห์อิฟไว้ในใจแล้วนะครับ ทะลึ่งมาอีกนะจบกันเนมาจูเนียร์ผม โอ้โห มาครับมาดูครับได้ใครกันบ้างครับ โอ้เสียดายเนมานะครับอยากได้เนมานะเป็น hole player ด้วยนะครับทุกคน มาครับ มาดูครับว่าได้ใครกันบ้างนะครับตัวแรกนะครับของฟรีนะครับซินเซนโก้นะครับโอ้โหอยากได้เสื้อเหลืองก็มาจริงๆนะครับแต่เป็นทีมชาติยูเครนนะ <laughs> ไม่ใช่ทีมชาติบราซิลนะครับตัวต่อมาครับฮอยแบกนะครับ ดี เอ็ม เอฟ กลางรับจากเดนมาร์กนะ แล้วก็คายวอลเกอร์นะครับแบ็คขวาจากทีมชาติอังกฤษนะครับตัวสุดท้ายเป็น <sighs> ไม่อยากพูดถึงเขาได้ไหม โรดอนนะครับเซนเตอร์แบ็ก จากทีมชาติเวลนะครับโอ้โหเนมาไม่มาวะใครได้เนมาบ้างอะ อยากได้เนมานะครับ hole player แม่งเสียดายนะครับไม่มาวะ แล้วแพ็คหายไปแล้วด้วย <laughs> โอเคครับก็อาทิตย์นี้ครับเป็นไงครับเปิดได้ใครกันบ้างครับสำหรับแพ็ค POTW ทีมชาตินะครับ ก็ผม เสียดายนะ ไม่ได้เนย์มาร์ตัวเดียวนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ ไม่ซ้ำนะ ถือว่าไม่ซ้ำก็โอเคแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มาเปิดของฟรีเล่นๆกันนะครับทุกคน เปิดส่งท้ายกันหน่อยนะ อันนี้ลีกอะไรนะ ตุรกีนะครับ ลีกตุรกีนะครับ เปิดเล่นๆ ของฟรีนะ ได้กันทุกคนนะครับ กาลาตาสลายนะ อ๋อ เมอร์เทนนะครับ เมอร์เทนที่เคยอยู่นาโปลีนะ อ๋อเขาอยู่กาลาตาสลายแล้วนะ ย้ายแล้วนะ แต่ว่าตอนแรกไม่รู้ว่าย้ายไปอยู่ทีมไหนนะครับ หมดยังของฟรีนะ แพ็ค partner อีกตัวแล้วกันนะ
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left.
อือหือแถบบนออกหมดเลยนะครับ
It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back.
คาเซมิ โร่ไม่เอาแล้วนะ พักบ้างนะคา เซนะ
You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate I attack.
บาเยิร์นมิวนิกครับ โอ้ โทมัส มูลเลอร์
Like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.